เตรียมวัตถุดิบพริกแกง ใบยอ สวยๆ สูตรพิเศษใส่เห็ดฟางด้วย หัวและหางกะทิ ปลาดุกอุ้ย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  ตั้งหม้อใส่หัวกะทิ เคี่ยวให้เดือด ใส่พริกแกง และเคี่ยวให้พริกแกงกับน้ำกะทิ แตกมัน พริกแกงสุกแล้ว น้ำกะทิแตกมัน เมื่อน้ำกะทิแตกมันแล้วเราก็ใส่ส่วนที่เหลือลงไป หัวและหางกะทิ น้ำตาลทรายนิดหน่อย ผงปรุงรสนิดหน่อย เกลือ พอประมาณ เติมน้ำเปล่าลงไป ใส่ปลาดุกลงไป ตามด้วยเห็ด ฟาง ขั้นตอนนี้ไม่ต้องคน ปิดฝาไว้ รอหม้อเดือด พอน้ำแกงเริ่มเดือด เราก็ใส่ ใบยอลงไป ปิดฝาทิ้งไว้รอให้เดือด สุก น้ำแกงเดือดได้ที่ ใบยอสุกแล้วเราก็ตักชิมครับ สุกพร้อมเสิร์ฟ แกงใบยอ ใส่ปลาดุกอุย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  ขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ ทานกับข้าวเติมวิตามิน ข้าวหอมมะลิไทยที่มีประโยชน์มากๆนะครับ เติมวิตามินทุกเมล็ด ข้าววรรณภพโดยบริษัท Success More Being จำกัดมหาชนนะครับ ข้าวสวยร้อนๆแบบนี้ มา ชิมเลยดีกว่า ใบยอด้วย อร่อย อร่อยดี